BrytonRider530 เครื่องนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ การจับสัญญาณ GPS ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับนี่นะฮะ เป็นปัจจุบันเรียบร้อยนะครับ ปุ่มกดก็สามารถทำงานได้ตามปกติ อันนี้ก็ชาร์จไฟก็ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ ระดับสัญญาณ GPS ก็ขึ้นเต็มนะครับ ถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะก็ขึ้นเต็มเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเราชาร์จไฟ test ให้กับลูกค้ามาก่อนนะครับ ก็ตรงนี้สาเหตุที่พลังงานหมดเร็ว แล้วก็แบตเตอรี่ไม่เก็บไฟนะครับ เนื่องจากว่า แบตเตอรี่บวมนะครับเดี๋ยวอันนี้เราจะชาร์จไฟต่อไปให้นะครับ ก็อีกสักหน่อยนะครับนี่นะฮะก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็จะมาพูดถึงนะครับ นี่เป็นแบตเตอรี่ที่บวมนะครับนี่นะฮะ มีอาการบวมนะครับของเครื่องนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยอันตรายมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการทิ้งไปนะครับ ก็เพราะมีอาการบวม ก็เป็นเรื่องปกติของที่ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ ก็อย่าปล่อยให้พลังงานเหลือน้อยแล้วก็ชาร์จนะครับ เพราะว่าจะเกิดความร้อนสะสมในตัวแบตเตอรี่ หรือว่าปล่อยพลังงานหมดเกลี้ยงนะครับ แล้วก็มาชาร์จ ก็จะเกิดอาการแบตเตอรี่บวมแบบนี้ได้ อุปกรณ์ทุกชนิดที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็ไม่ควรปล่อยให้พลังงานหมดเกลี้ยง จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดจะช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ แบตเตอรี่ที่เปลี่ยนเป็นเกรดของGarminนะครับ ก็ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ BrytonRider เราซ่อมได้ครับ Wahoo เราก็ซ่อมได้ Garmin เราก็ซ่อมได้ ทุกยี่ห้อเราซ่อมได้หมดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ